เจ้ามึงอย่าปากมึงอย่าปากเขาสิเห็นเรา บ่กล้าปากแล้วเนาะเขาถามเรื่องแปดกุ้มข้างหน้าก็เอาอีกป่ะนี่เบอร์แปดมันก็บ่มาเลยเด้มัน ผมเลยว่าส่วนลูกน้องเขาเมื่อถอดแล้วเนาะย่านถือเตือบนะครับเนาะมีแต่อันวัยรุ่นเนาะบัตรสุดท้ายป่ะนี่ เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังเดี๋ยวผมแชร์ก่อน อ๋อปิดเฟซ มันหลายเฟซแต่เนาะบัดนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งไลฟ์อยู่แชร์เนี่ยเด้อครับเด้อ อันพัดลมให้เพิ่นโหลดเด้อเพิ่น ยังบ่ฮ้อน อันมันสุกร์นี่มันสิหนาวเหรอครับถ้าเจ้าว่ามันสิลดลงบักหลายเลยเขาก็ดูแลสุขภาพกัน บัดนี้กุ้มข้างๆกับแปดกุ้มนั่นกับแปดพ่อค้ากับแปดบัดนี้นี่ โอ้ยคิดในใจเนาะกูมาถือบ่เนาะบาทเนี่ยมันบ่คือตอนเลขเขาเด้ตอนเลขเขาผมไปย่างกาซ่า101ไปไสคนกับย่องแล้ว99ผมอ่ะ979นะ บาทที่เนี่ยกลุ่มแม่ข้างหน้าเพิ่นก็เลยจำได้เพิ่นเลยย่างมาถ่ายรูปนำบัดนี้เพิ่นเว้าพื้นอยู่แต่เพิ่นก็ถ่ายรูปนำคือเก่าครับ กลุ่มวัยรุ่นข้างๆบัดนี้ หมอก็เลยอวยพรวันเกิดแบบนี้นะหันเห็นผม เอาเค้กให้ผมอวยพรวันเกิดให้บัดนี้ ตอนแรกว่าพื้นเด้ <laughs> อาจารย์อวยพรให้ผมเนี่ย บางทีคือว่าขวนข่อยอยู่วะ <laughs> ก็เลยอวยพรให้หมอครับอวยพรแล้วก็เลยถามว่าอายุเท่าไหร่26พะนะเป็นเลขที่ผมมักอยู่แล้วบัดนี้ มันบ่น่าจะเป็นความบังเอิญบัดนี้ อายุ26พะนะผมก็มัก62นี่แหละผมว่าซื้อซะเด้อ62เขาก็เลยตอบมาแม่นอันหรออาจารย์นั่นหรอกนะครับแล้วก็เลขงวดนี้นะครับเขาปล่อยไป มันก็มีเลขปลอมหลุดไปก็คือเลข3เนาะเลข3แต่ว่าเลขเขาปล่อยไปก็คือ6นะครับเด้อก็คือยังบอกแหละว่าเลขอ่ะ มันมีเขามีหลุดครับอาจารย์ก็บ่ฮู้ดอกว่าออกหยัง ผมก็จะเว่าอยู่ทุกคลิปทุกไร่แหละถ้าผมฮู้เนี่ยผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับเนาะ พื้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยทองแล้วถ้าเขาก็เป็นการ เสี่ยงโชคนะครับเนาะบัดนี้นี่งวดนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า ซาเล้งเหมือนน้ำมันก็สิเติมน้ำมันบัดนี้นี่ ย่างไปนี่งูหน่อยนี่เต็มเลยอ้อมซาเล้งเลยจนผมกระโดดขึ้นซาเล้งนะครับเนาะเขาก็ไปตีเอาก็คือว่าโศกไงเขาสิมาอยู่นะครับเพราะปู่กับทรงบริวารมาแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ย มันบ่เข้ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือท่านในเขาถือดาอยู่ทุกมือนะครับเราเปิด TikTok มาได้เลยถือดา งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เอารถเขากับศูนย์พ่อมึงบอกมันบ่งวดนี้เขาแปดโคตรพ่อมึงบอกเขาให้โคตรพ่อมานำเลยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็บ่มีดีละแปดสามตัวหน้าสามตัวหลังหกตัวบนสองตัวล่างไม่มีแปด ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปได้ยากอยู่สำหรับผมเขาลืมบอกใจบ่พ่อเนาะ เขาก็ว่ากล้าให้ออกหรอกครับมันดังโพดผมมาหูว่าเลขผมดังนี่ก็คือตอนเลขมันออกแล้วผมถึงด้านะ คนก็ด่าทั่วประเทศนะคนเลยโอ้มันดังมานี่ตัวนี่นะครับ เพจดังๆเพิ่นก็โพสต์หมดโหนกระแสเพิ่นก็โพสต์เลยแปดมากี่โมงเนี่ย แม่นบ่ล่ะหลายคนดารานักร้องเนี่ยเพิ่นก็ออกมาบอกถึงหมดนะครับคุณแม่ดีนาจังยังบอกถึงเอา วงระเบียบวาทศิลป์เล่นตลกเพิ่นก็ยังเอา8ขึ้นไปเล่นทั้งเวที นี่อย่างนี้8อาจารย์น็อตแล้วพะนะ งวดก่อนแล้วให้เก้าไฟซื้อทุกเก้ายกเว้น97เขาว่า เขาเอาไปเล่นนะแล้วก็ผมก็เลยได้ฉายาใหม่เลยนี่อาจารย์น็อตตี้8อยู่ไหนแบบนี้ โอ้ยไปที่ผมหูจักว่าบาทที่เนี่ย
จากศูนย์หายเลยมันเป็นแปดแทนวะ
จากศูนย์ตอนนั้น0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แม่มาดูตัวนี้ เอาผู้ใดถือเจ็ดเก้าแล้วอาจารย์แน่งวดนั้น โอ้ยเหลือทุนหมดแล้วเนาะหรือว่างวดกี่เขาอ่านบ่เลยว่าเสียหลาย ว่าหนานั่นถือว่า91ท่านว่าผู้ใดท่าน91ผมแน่โอ้91ท่านเลยเนาะครับเนาะ โอ้กะเลขเข้านะครับ นับตั้งแต่1 กรกฎาคมจนมาหอด1 กุมภาเนี่ยเป็นระยะเวลา15งวด สาเหตุที่เขาอันนี่คือว่าเขาถึง13งวด เขาหลุดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่2งวดแรกที่เขาหลุดก็คือ1 พฤศจิกายนงวดนั่นก็0 ล้านเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็เขาว่า8งวดผมก็ดังครับผมก็โอ้ยศูนย์มากผมก็มาแน่นอนเหมือนกันบัดเนี่ย ศูนย์พ่อบอกเขาว่างวดนั้น มันมีคือกันบัดที่นี่ก็ หลังจากนั้นหลังจากศูนย์หลุดปุ๊บ ผมก็กลับมาไว้1 ธันวาผมก็กลับมาเด้งบนล่างเลย91 97นี่กับประกาศซักด่าเลยผมห้องใส่กล่องอยู่ไผดาผัวผมยังจำได้อยู่นะครับตอนนั้นผมก็ประกาศว่าปูคัดคน งวดนี้เขาบอกคำนี้มาลอยอยู่ปูคืออีคัดคนทางนอกคัดทั้งสำนักเลยนะครับก็คือว่าย่ามาดังข้าโพดน่ะให้เขาเบารถเลขมันบ่ค่อยมาดอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาว่ากล้าให้ออกดอก แล้วก็สองคนนี่บ่เชื่อว่าสาธากับเขามาหลายก็ยังเลขออกแล้วคือเฮานี่เขาอาจจะจมอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ด่าเฮาก็ยังมาคือเก่าแต่ผู้ลางคนเนี่ยกูซื้อกับมึงงวดแรกกูหมดตั้งเยอะเลยยังเนี่ยผมก็ได้ถามกลับไปคำหนึ่งว่าละตอนคอยเขาเจ๊เก่าเจ้าคือบ่ซื้อนั่นก็อยู่ที่ดวงเจ้าของคือเก่าแม่นบ่ล่ะครับผู้เพิ่นก็เลือกคนให้อยู่บ่แม่นว่าเฮาสิได้ทุกคนคือจัง นั่งอยู่เนี่ยผู้ลางคนก็เห็นอยู่เลขก็ซื้อบ่ถือจะเชื่อก็มี บัตรงวดมันบ่ถือมันซื้อเอาซื้อเอาเห็นเนาะ นั่นแหละก็คือแล้วแต่ดวงแล้วครับผมคิดว่างวดนี้เขาจะกลับมาอยู่แต่8เนี่ยมันดังกว่าศูนย์อีก8นี่มันดังแบบ มันดังโพดมันดังเวอร์อยู่กรุงเทพนี่ลอตเตอรี่ก็บ่มี8ในแอปนี่เปิดขึ้นนี่ก็บ่มีงวดนี้6ผมเหลือได้เนี่ยผมซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย งวดนี้ผมได้ลอตเตอรี่แปลว่าเลขมันบ่ได้ดังมันบ่ได้ดังตามงวดก่อนครับเพราะว่าในแอปเป๋าตังค์ครับในแอปลอตเตอรี่พัดเนาะงวดที่8นะเชื่อบ่ผมซื้อบ่ได้จักใบเป็นครั้งแรกในชีวิตผมแต่งวด กับงวด9 7 9เนี่ยกระดังครับแต่งวดก็กล้าออกอยู่เก้าก็เลย แต่งวดเมื่อกี้มันนั่น8เสียคือยังว่าแหละแต่ว่าก็ดีคนในหูจักย้อน8นี่แล้ววะ แต่ว่าก็อยากอายอยู่เด้ ไหนลงรถไปเฮ้ยไอ้ให้แปดดอกนะ ไอ้เขาเอาพื้นเขานะมึงล่ะแต่พากันเดียวหนาเลยนะย่านเขาย่างมาตีนะ เพราะว่า ย่านเขาขิงเพราะว่าใน TikTok เนี่ยมันมักเอาจังหวะที่ผมอ่ะห่าวๆไปลง คนก็เลยคือว่าผมน่ะนิสัยบ่ดี นิสัยขี้คุยขี้โม้อย่างเดียวเพราะว่ามันมักเอาจังหวะที่ผมแบบ เบ้าบ่เข้าหูคนนะครับไปลงนะครับมันก็เฮ็ดเป็นแล้วผมใน TikTok นี่จังหวะดีๆก็ว่าเอาไปลงให้ผมเพราะว่าก่อนเลขทุกครั้งก่อนผมจะบอกหวยผมก็บอกอยู่เนาะเป็นแนวทางนะครับผมกับใส่สติเอานะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเลขบอกหยังผมก็เว้าอยู่เรื่อยๆนะครับงวดนี้ก็16 กุมภาพันธ์ 2567นี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี6นะครับเนาะขอให้มี6นะครับจะมี6อย่างแน่นะครับมี6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2 6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2นะครับ3ตัวมี6 3 8กับ6 3 2นะครับซึ่งเลขเรามันชอบไปออกลาวพัฒนาวันนั้น632เข้าลาวพัฒนา3ตัวเลยนะครับเนาะมันนี่ก็มีลาวอีก นะผมแก้อีกก่อน โอ้ผมเป็นนั่งตามหมอกผมเป็นบัตร โจทย์เนี่ย ผมขอประกาศเลยว่าเลขธูปผมตรงกันกับเลขที่ชุดนี้นะผมบอกไปเลยถ้าได้ตรงกันยังสี่เปียคล้ายๆงวด91
นะครับเลขธูปตรงกัน
งวด91นี่คือ1 ธันวาเลขชุดเขามี91กับ97น้องวันอ่ะเอ้ยมี91กับ93บอก แล้วเลขธูปเรางวดนั้นจุดได้519มันตรงกันที่9119เขาก็ได้ด้วยกันผมถือลอตเตอรี่75ใบนะครับ ทางใต้สะพานนี่หลายล้านอยู่นะครับเนาะ แต่8นี่ก็ขึ้นเขาไปหลายอยู่ แล้วก็ งวดที่ออก544เนี่ยก็เลขธูปเขากับ45แต่งวดเนี่ยมันไปคู่หนาเนาะ เทียบกับ979นี่คนได้หลายนะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่า6เนี่ยความน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนี่500,000%คือเก่าแหละพี่น้องว่าเก้าล้านหรอกนะครับ ก็คิดว่า เลขที่ผมมักก็เป็นเลขที่ผมอวยพรให้หมอน้องที่มันเกิดมันเมื่อคืนนี่แหละ6226คือผมก็อึ้งอยู่ มันบอกให้ผมเนี่ย ทายหนุ่มน้ำผมคือเก่าแต่ว่าจังสี่ล่ะคนไทยเฮาเห็นกันแล้วก็เห็นหน้ากันกันใจดีหรอกในเฟซอาจจะด่ากันอยู่ ผมจนคิดในใจเขาที่กล้าไปย่างตลาดแบบคนด่าหลายหลายพี่น้องกันเนี่ยเศร้าด่าอยู่มึงเลิกให้เถอะผมก็ได้อยากแค่ไหนเลขมันอันหรอกครับผมกะ จักนอนจะเขาอันเองครับต้องไปโทษเจ้ามือหุ่นละนะครับเนาะ เขาก็ไม่ได้อยากให้มันอันเนาะเขาก็ไม่ได้คุยดอกนะครับเขากะให้ไปซื่อๆนะครับ มันอาจจะมีหลายคนบอกว่าอยู่ ยังก็ย้อนอาจารย์อะไรที่ในเลขอันมันกับแมนอยู่บางส่วนก็เป็นอยู่เขาก็ผมก็เลยว่ากษัตริย์เขาก็ซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เอา5ถึงรางวัลที่หนึ่งที่มันดังงวดเมื่อกี้มันมีลูกศิษย์ผมถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่เพชรบุรีนะมันก็เลยดังครับครับ กะมากสุดกับ62เด้อนะครับใครจะหาลอตเตอรี่กะ62 26นี่แหละ นะครับเนาะ62นี่แหละเป็นตัวที่มากและก็เด่นที่สุดแล้วนะครับ
อาจารย์
ส่วน63ผมติดมาเนี่ยผมคิดว่าเลขมันจะออกตัวเก่าเพราะว่ามัน เขาว่าสัญจรบ้างวันนี่ แม่นบ่
ชักเหนือ
สัญจรไหม บ่ ผมเปิดถึงมือเต่าเขาคือว่าบ่แม่นสัญจรแม่นบ่ สัญจรเนี่ยเขาทางเขาเด้เพราะลูกศิษย์เขาจะเป็นรุ่นหลายคือจังหวัด91ไหม
โคราช
ห้องพักผ่อนแม่งวันนะ
โคราช
ไปออกโคราชนี่ดีเลย อยากได้อยู่ นะครับ
ตรวจลอตเตอรี่แล้ว
โอ้
ตรวจแล้ว
เลขธูปเราบอกเปรยๆไปว่ามันตรงในชุดนี้นะครับอาจจะตรงตัววันเกิดนั่นแหละนะครับเลขธูปนะอย่าให้บอกข้างหลังเขาสีด้าว่า มันสีอันอีกนะครับเนาะนั่นอันเหรอหกมันอันไปมีน้องก็อันเนาะน้องวันนี้เนาะ คิดว่าก็อันนะครับก็มีไฟติดสติกเกอร์อยู่ด้วยเนาะ ข้างหน้านะครับเนาะเขามีลงทะเบียนติดสติกเกอร์รถฟรีนะครับผู้ใดอยากติดก็จังลงทะเบียนเอานะครับเพราะเดี๋ยวทีมงานยังติดให้ฟรีนะครับผู้ใดอยากได้เสื้อเขียวก็อยู่ในสำนักนะครับเด้อเพราะว่าเสื้อเขียวกับมาแล้วก็เมิดเลยนะครับส่วนมากนะครับเนาะ เดี๋ยวผมบอกน้องไปเอาเสื้อเขียวผมมาหลายอยู่ เมื่ออีกเราบอกแม่เดี๋ยวโทรหามันก่อน โอ้หลายอยู่เนาะมัน โอ้นี่แหละ เสื้อกับเมื่อดีดีครับเดี๋ยวนะผมโทรบอกน้องเดี๋ยวเห็นว่าอยู่ออฟฟิศนี่อยู่ผมเตียงอะไรอยู่ มันต้องเตียงใหม่เป็นมือครับแม่เปิดไว้ อันนี้ยังมือสองนี่มีลูกเพิ่นมาเหมาออกไหม
เอาหมูแม่ตั้งแล้วที่โตบุญเงินแล้วคือบ่เห็นได้จ้ะ
แม่ตั้งไม่ไล่บ่
จ้า
ไม่ไล่มันจัดตรงหรือบ่มือ
ส่งเบิดแล้ว
ครับตรงมาแล้วครับรอรับเลย
แต่ว่ามันหอดเนาะ
ครับเมียนเสือเขียวนี่มันจะตายยังไงเบิดครับ แต่คือว่ารับเหรอปอน ประกาศใช่ไหมเลย ปอนเลย บอกมันเอาเสือเขียวมาแม่ให้แม่เพิ่นอยากได้
ก่อนแบบ
โอเค
ก่อนคนละก่อน
คือน้องเมียครับ เอามาที่นี่มีไผเด่นเล่าเด่นน้อยอยู่บ่
ที่7 กุมภาพันธ์ 2567
เป็นยังไงลูกเต่าถามหาแปดทั้งหมดละเป็นไงล่ะแม่ต่อยแปดบ่มี นะครับมันก็บ่มีดีแหละนะครับบ่มีก็คือบ่มีนั่นแหละเนาะ ก็ถึงวันนี้เขาเอาว่านาครับ บ่มีอย่างไรนะครับเขาจะเล่าเหล่นก็ต่อเมื่อพุ่นละเขาเล่าออกพุ่นละ นะครับหลายคนถามมาเกียรติบ่มีเกียรติครับบ่มีจือนะ ลงทุนมาหลายแล้วเด้อพี่น้อง เอ้เขาทุกงวดไรเถอะเว้ยนะครับแต่ว่าก็คือว่ากันเขางวดเมื่อกี้ก็ยังผมประกาศล่ะผมจะอยู่ยากแล้วก็ ผมคิดว่าเขาจะย่านผมตลอดไปแล้วผมเนี่ยผมนี่ช่วยแน่นอนนะครับเขาน่าจะบ่เอาไว้นะครับ ผมก็ย่านอยู่เด้ย้ำแต่ละเทือย้ำให้เลขถือถามมาย่านบ่ย่านอยู่
ภาวนาอยู่ว่าบ่ให้ออกอาจารย์บ่ได้ถือกับน้อง
ก็ยัง ครับเพราะว่างวดก่อนเนี่ย
ออกวัน
ผมเมื่อยหลายเพราะคนมาหลายหลายกกไม่สังเกตกกไม่ตายเหมือนว่าคนแย่นะครับแล้วก็หายใจบ่ออกนี่ซ้ำนี่พอดี ซ้ำนี่เนี่ยหายใจง่ายแล้วก็ ซ้ำบ่ายผมบอกผมก็รับแขกถ่ายรูปเหมือนเร็วครับช่วงคนหลายๆเนี่ยมันมือละพันมือละหมื่นเนาะช่วงแห่นี่จนผมเป็นลมนะครับผมก็บ่ไหวนะครับ มาแล้วก็รักเงินกันแน่คนมันหลายมันดูแลพระท่านครับ รักเงินปู แมนครับมือละก็คนหลายๆกับไปรักเขายังไงเข้าไปคนมันหลายครับมันดูแลบ่ไหวครับ มันดูแลพระท่านอ่ะ มีใครจะถามยังอีบ่ถามก็จะพาไหวปูแล้วก็เบิกเนตรให้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันเนาะนะครับเนาะ โอ้อยากลำปางไม่ถูกก็มาเหมือนเดิม แต่ละคนส่วนมากนั่งอยู่นี่บ่ถือกับมาคือเรา
มีภาพ
โอ้ได้ครับแม่เดี๋ยวผมบอกลูกน้องให้
ลุงก็
ครับได้ครับเดี๋ยวจังรับเอายูซุ่มดอกไม้นี่ได้เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวจังรับเอายูซุ่มดอกไม้ไปสีเมียนนะครับเนาะ
บางช่วงผมไม่ทันนะเพราะคน
กะ คือยังผมบอกแล้วครับงวดศูนย์หลุดนะผมก็นั่งให้อยู่ผมก็เสียใจผมก็ประกาศบอกครูได้ตอนนั้นว่าทุ่มที่มันด่าเฮาเนี่ยผมไม่อยากให้มันถือน้ำดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ ใจดีกับเฮาแต่อยากให้คนที่ยังเปลี่ยนละมาเนี่ยเพิ่นคือผู้ที่เพิ่นมาด้วยใจศรัทธาเนี่ยให้เพิ่นถือซะ นะครับเนาะผมก็เลยบอกว่าปูคัดคนคือจังหวะละงวดนี้ผมคิดว่าเพราะคนจะมาซื้อน้ำเฮาหลาย ดวงเขาจะสูงแล้วเขาก็จะกลับมานะครับเขาจะกลับมาได้ไวอยู่นะครับแต่จำไว้ว่า1 มีนาเขาจะกลับมาเต็มตัวนะครับคือจังศูนย์หลุด1 พฤศจิกาศูนย์เราหลุดแล้วว่าที่6 พฤศจิกาเนี่ยเขามาเข้ารูด1 ธันวาเนี่ยเขาเข้าผลดังเลยนะครับมันจะประกาศสัปดาห์นั้นผมแลนห้องใส่กล้องบักไดดากูผมทั้งว่าทั้งไห้มือผมดีใจร้ายนะครับ แต่วันนี้ก็6 ตองคือเราล่ะแต่ว่าตีคู่อย่าตัดออกนะครับเนาะห้ามกลับหัวเด้อปูเด้อ อย่าเฮ็ดเต็มไรนะครับเอาตรงๆรวดเนาะ คือยังหวังกี่ละทูบผมมัน893เขาตีตัวนึงมันกับ863มันก็กลับหัวอยู่ดีนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจผมนักกันน้ำแปดผมฝันว่าผมถือขังเนาะขังแปดเป็นยังไงแบบนี้เนี่ย ขังมีจีดีวะ เอาวันนี้นี่จะว่าไหวปูเนาะครับเนาะ ไม่มีใครทานอย่างอีกแล้วครับเนาะ เสือเขียวกับไอ้น้องแปลแล้วเด้อครับเด้อจะเข้าไปบูชาข้างในนะครับเนาะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นชนะจนเด้อ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็เอาตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อานันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตันจะ มหาลาโภ ปิโยนาคา ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรงวดนี้ขอเอาเงี้ยวๆจังหน่อย เดี๋ยวจะเปิดไม่หายมือว่านนะครับมี แอดมินเพิ่นส่งมาให้มันก็จะมีกลุ่มไล่ เป็นกลุ่มฤาษีเขากะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาบอกว่าอย่างแน่เขาเล่นของใส่เฮาครับพี่น้องช่วงนี้ นะ กะเจ้ามือเขาก็ต้องเล่นคือเฮาล่ะเมื่อกี้เขาบ่นล่มเฮาเลยเด้กะ เขาบ่นล่มผมตั้งแต่งวด7แล้ว75 77กับมา2ตัว4กับ4 5 4 4กับมา2ตัว9นี่ก็มา2ตัวงวดเมื่อกี้แหละจังหลุดนะครับ เพราะว่า จะมีลูกศิษย์ที่เล่นเลขวิ่งงวดนี้เพิ่นก็เหมือนหลายอยู่ไทยเมืองพ้นนะครับหลักล้านพุ่นละ นี่ล่ะเพิ่นส่งมานี่มันจะบอกว่าเป็นกลุ่มฤาษีดอกปีนี้ออนอตตี้ดับทั้งปีท้ารบกับองค์ดำแสนมาเลยนะ ลบกับปูไปแล้วเจอผีทั้งป่าช้าลุมตำหนักอย่าซ่าให้มากจำไว้จะทำให้ออนอตตี้ป่วยให้ดูท้าเลยเดี๋ยวจะไอเป็นเลือดองค์ดำแล้วไงวะนะ มาวัดกับกูไหมบักนอตตี้องค์ดำก็เถอะขนาดปู่ศรีสุโธยังหมั่นไส้ขอดับ8บนจำได้ปะนะ องค์ลบกันวะพนะเพิ่นก็ว่าไปนะ ท้ากับองค์ดำแม่งกระจอกวะพนะเพิ่นว่าเด้ ล่าสุดไปรบกับพญานาคแล้วเจ้าเก่งหลาย นะครับปู่ศรีสุโธแล้วก็นั่งอยู่นี่เด้สองข้างนะครับเวลา มันก็เป็นปุ่มเล่นของครับอยู่ซื้อไปท่ารบกับพญานาคมาเนี่ยมาที่ละ
หลงอาจารย์น็อตตี้นะครับ
<laughs> เนาะ จะเฮ็ดให้ป่วยป่วยบ่ป่วยป่วยย้อนผมบ่ได้พักนี่แหละนะครับนี่ล่ะคนเฮากะ จักมีทั้งดีแล้วก็ว่าดีครับเห็นบ่เป็นฤาษีก็ยังคือจังซั่นนะครับเนาะ ผมจะตั้งให้เราฤาษีดวงแล้วกันนะครับเนาะฤาษีดวงนะ
สีดวง
ครับ เวลาผมป่วยเนี่ยก็คือเกิดจากเลขเขาแล้วผมรับเอากรรมของแต่ละคนก็จะเห็นว่าผมสิห้อยน้ำเกลือห้อยหยังอยู่ตลอดเวลาครับนะ เพราะว่าผมอาจารย์คนเก่าที่อยู่ในถ้ำแล้วก็ตายตอนอายุ43หนึ่งนะครับเราก็ไม่ได้อายุยืนแล้วก็เจ้าภาพผมก็46นะครับเนาะพี่น้อยนี่ก็46นะที่พ่อกับอายุเราบ่
คอมเมนต์ไหน
<laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเจ้าภาพไหวคู่นะครับเนาะ เอาโมแมน <laughs> ไหวดูแต่เนาะไม่ได้เรื่องอ่ะเดี๋ยวจะเบิกเนี่ยให้นะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดเนี่ยให้รับตาแล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสัพเมตาหทันตาอวิกิตจิตาวิตังมนันตุสักเคกาเมจะรูเป คิริสิกะระตเตจันตะลิเกวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุมนะละหเนเกหวัตุมิเขเตภูมาจายันตุเทวา ทละทละวิสเมยขะคันธปนาคาติสันตาสันเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมาสวนะกาโรยมทันตาธัมมาสวนะกาโรยมทันตาธัมมาสวนะกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับเด้อ
มาไก่แล้ว
โอ้ยน้ำปากโอเคครับ
ไปเด้ออาจารย์เด้อไว้กลับมาใหม่นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับถึงเลขน้ำกันเด้อ เกิดมาแฮน้ำกัน
ที่หนึ่งป้าทำไมเนาะอาจารย์เนาะ
ไอเดีย
อยาก
ใครจะบูชากำไรรุ่นแรกอยู่ในสำนักนะครับเด้อรุ่นชนะจนเด้อ
โต
ผู้ลังคนเมืองแต่ในโทรศัพท์เอาโทรศัพท์จี้หัวอยู่เงี้ยนผลเด้อนี่ โอ้แม่บูชากำไรรุ่นแรกพ่อ เก็บไว้ดีๆแล้วแม่เด้อมันมีน้ำเบิดเด้อนะคนมันจะถึงราคาเด้อ นะมา
อาจารย์ ประสาทของเพิ่นเนอร์ของโชคใจ
ผู้ลังคนเวลาอาจารย์พาเฮ็ดก็เอาโทรศัพท์จี้หัวอยู่เงี้ยน
จ้าจ้าแม่ที่นี้เรา
ส่วนผัวกับลูกถามเฮ็ดหยังน่ะ สาธุนะมะสิมากิสาธุเด้อแม่เด้อ สาธุเด้อแม่เด้อเอา เอา นี่ละปูเราเสียให้เฮานี่ละงวดนี้เพราะว่า บ่ถือเขาก็ยังมาอยู่ ครับ โอสาธุนะครับเนาะ วันนี้เอาขึ้นเนาะ เอาเพิ่น ในซีงวดแล้วเพิ่นบูชาเหรียญนะครับรุ่นชนะจนฝูงดำนะครับอนาคตจะขึ้นเป็นเหรียญละแสนแน่นอนนะครับเนาะ นะมะอุมาอยู่ที่นะเก็บไปนะครับเด้อเก็บรุ่นแรกนะครับเด้อ สาธุคือได้บูชาปูถึงหลายบ่ โอ้ได้3ตัวตอน979บ่ครับโอ้เดี๋ยวไหนเห็นบ่ สาธุครับโอ้ งวด979น่ะคนถือหลายครับคนก็เลยเชื่อมั่นอยู่ สาธุครับ แต่เข่าทุกงวดหลายเนาะ เอาแม่ เอาท่วมขึ้นบัลลังก์กันนะเอางวดนี้ ครับ นะ เสือมาแล้วอ๋อนึกว่าเหมือนอีก เสือเขียวมาแล้วเด้อครับเด้อ โอ้นะมาถึงมาถึงว่าถึงกับมาก่อนเนาะแม่เนาะเอา นะมาถึงมา349ครับ นะมาถึงมาถึงสาธุเด้อครับเด้อนี่เดี๋ยวเพิ่นได้เสือเขียวแล้ว
ถือว่าถือกับมาได้นี่เบิ่งแต่โทรศัพท์แต่ว่ามาแต่นครสวรรค์
โอ้ยมาไก่เลย
เอาก็มาไกลเบิ่งซุมื้อเนาะ
ครับ ว่าถือกับมาคือเก่านี่ล่ะคนที่จะถือเลขครับ
แม่ก็มาซุมื้อ
สาธุครับเบิ่งทุกมือดิ
แม่น
สาธุนะครับสาธุนะครับไปถ่ายรูปวนมาถ่ายอีกรอบนะครับ เอาเลยใส่เสียเขียว เก็บไว้ดีๆนะครับเด้อกำไรเด้อ755เด้อนัมเบอร์มันบ่สาธุนะครับเด้ออนาคตจะถึงราคานะครับวันนี้พันเจ็ดแรก ครับเอาเฮงๆรวยๆครับแม่ สาธุ
ข้อความไหนถูกใจ
สาธุครับแม่
ขออนุญาตเอาหมดนะครับ ข้อความถูกใจมากเลย
สาธุนะครับเด้อนะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์ ทบทวนให้อีกทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมนับแจกเสร็จนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะใครที่ชอบก็กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ไม่ชอบก็เอาหัวไปตกพื้นได้เลยนะครับ
ได้น้ำ รอบก่อนๆได้บ่ โอ้คันได้อยู่ดิ เอาวันนี้เนาะ สาธุครับเห็นบ่พอเรามาสี่รอบเราบ่ได้เราก็มาคือเรา
มาแล้วคือกันนั่นล่ะจ้า
จำได้ครับ เป็นเฮาน้องมัน โอ้ได้ยืนบ่ครับเห็นจุดใจอยู่เนาะ
ดูตัวแล้วไอ้แสงธรรมนำโชค
บอก
ดูตัวแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสงธรรมนำอะไรนี่
อ๋อเคาะเนาะทางนี้เนาะนะมะตูมานะมะ
ที่มันชอบดูดเราเนี่ยดูตัวแล้ว แต่ต้อง 100% กัน
นะ
เริ่มจอเข้าถูกทางแล้ว ดูตัวแล้ว นอนกระดิกขาอยู่บ้านเท่เนาะ
เยอะนะของผมก็มีนะเต็ม YouTube เลย
มีทุกคน
ทุกวันนี้เพจปลอมมันเอารูปผมไปปักลิงก์เต็มเลย รีบไปแจ้งความ ไม่ไหวไม่ไหว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ